สวัสดีค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนๆ เดี๋ยวป้าปังจะพามาทำที่กรองอากาศแบบธรรมชาตินะคะ ด้วยเคราฤาษีค่ะ วัสดุนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ทำก็ เขาเรียกอะไรนะ โคมไม้ไผ่นะคะ โคมไม้ไผ่ อันนี้ป้าปังไปได้มา อันละ80 บาทนะคะ มีความสวยงามในระดับหนึ่งค่ะ เคราฤาษี อันนี้เคราฤาษีนะคะ กระถาง แล้วก็แผ่นรอง แผ่นรองนี้เราจะตัดมาจากสแลนเก่าๆนะคะ กระถางที่มีรูระบาย มะพร้าวสับหรือขุยมะพร้าวนะคะ ที่แช่น้ำมาแล้ว1 คืน สับปะรดสี ขั้นแรกนะคะ เราก็เอาแผ่นรองเนี้ยมากรองไว้ เพราะเราจะใส่ขุยมะพร้าวหรือมะพร้าวสับในนี้กันมันหล่นนะคะ ก็ต้องหาที่รองไว้ก่อน ใส่เรียบร้อย คือเราจะปลูกสับปะรดสีในตรงนี้นะคะ แล้วก็เอามาเสียบไว้ ข้างบนของโคมมันก็จะมีรูกลมๆอยู่อย่างเงี้ย ง่ายมากๆเลย ขยายพันธุ์ก็ง่าย ปลูกก็ง่าย โอ้ ง่ายสุดๆ ไม่ได้ยุ่งยากเหมือนปลูกอย่างอื่นค่ะ เห็นไหม แค่เกี่ยวเกี่ยวเงี้ยก็ได้ละ เกี่ยวตามช่องนะคะ รดน้ำก็แค่วันละครั้ง ตรงที่เราอยู่ก็เย็นสบายสดชื่น เรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายไหมคะเพื่อนๆ ประโยชน์เยอะ ทีเนี้ยไอ้ตรงชายมันจะไม่สวยเราก็จะใช้กรรไกรเล็มค่ะ กรรไกรเล็มให้มันเท่ากันตัดเลย แล้วส่วนที่ตัดออกเราก็ไปเลี้ยงต่อค่ะ ไม่เสียประโยชน์ เราก็ไปขยายต่อ เพื่อจัดให้เขาสวยๆ ได้แล้วค่ะ ไม้ฟอกอากาศ อันนี้ได้2ต้น ตัวนี้ข้างบนจะเป็นสับปะรดสีชิลันเซีย อันนี้ก็ สับปะรดสีอีกพันหนึ่งก็สวยงามแตกต่างกันนะคะ เราไปหาที่แขวนร่มๆค่ะ ป้าปังก็มาแขวนไว้ใต้ต้นลีลาวดีนะคะ หลังจากนั้นเราก็ฉีดน้ำใช้สเปรย์ฉีดก่อนนะคะ จริงๆใช้สายยางก็ได้นะคะ เขาไม่มีปัญหาค่อนข้างจะเหนียว เราก็ได้ที่ฟอกอากาศแบบธรรมชาติแล้วนะคะ ดูบรรยากาศทั่วไป เขาก็จะโอเคนะ ตัด สีขาวๆหม่นๆ เขาก็จะตัดกับสีเขียว ด้านล่างก็จะเป็น ชาฮกเกี้ยน ปลูกง่ายค่ะเพื่อนๆ บ้านเราก็ดูร่มรื่นน่าอยู่ ยิ่งช่วงนี้เนาะ สถานการณ์โรคระบาด เราต้องอยู่บ้านกัน เราจะทำยังไงให้บ้านเราน่าอยู่ จะไปอยู่แต่ห้องแอร์มันก็ไม่ไหวนะคะ มันสิ้นเปลือง จะกินอย่างเดียวก็อ้วน อยู่บ้านนี้มันน่าเบื่อนะ มันต้องหาต้นไม้นี่แหละมาปลูกนะคะ แล้วช่วงนี้บ้านเราก็ร้อนด้วย ร้อนมากๆเลยนะคะ ก็ต้องหาต้นไม้ที่มันปลูกง่าย แล้วก็ฟอกอากาศให้เราได้ด้วย ฝุ่นก็เยอะ ก็ดักฝุ่นไปในตัวด้วย เคราฤาษีนี่แหละค่ะ จริงๆเขามีอีกชื่อหนึ่ง เขาเรียกว่ามอสสเปนนะคะ เคราฤาษีก็เป็นพืชวงเดียวกันกับสับปะรด มันจึงเป็นรากอากาศมันปลูกง่าย ก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆปลูกนะคะ บ้านเราก็จะมีสีเขียว อยู่บ้านนานๆมันเซ็งมันก็ เดินออกมาข้างนอกบ้านก็เห็นสีเขียวสดชื่น ก็พอได้คลายร้อน ที่ป้าปังตัดออกเราก็มาเสียบได้อีกวงหนึ่งเลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะยาวไปเรื่อย เราก็ได้ที่ฟอกอากาศแบบธรรมชาติแล้วค่ะ ไปลองทำดูนะคะ เป็นยังไงคะเพื่อนๆ บรรยากาศสวนหน้าบ้านก็ดูร่มรื่นมีสีเขียวมากขึ้น มีไม้ฟอกอากาศให้เราด้วย ทำให้เราอยู่บ้านในสถานการณ์โรคระบาดนี้แบบไม่เบื่อไม่เซ็งมากเท่าไหร่ เพราะการอยู่บ้านนานๆไม่ออกไปไหนนี่ โคตรละเซ็งโคตรเซ็งเลยค่ะ เราก็หาอะไรทำนี่แหละ ปลูกต้นไม้นี่แหละค่ะ ก็คลิปนี้ป้าปังก็มี สิ่งเล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ ได้ทำเป็นกิจกรรมของครอบครัวเรานะคะ ในช่วงที่เราต้องกักตัวอยู่บ้านนี่แหละค่ะ ปลูกเคราฤาษีกัน เพื่อให้บ้านเราเย็นๆนะคะ เดินออกมาก็ให้เจอสีเขียว สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ